สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมนาย Signal จากร้าน Signal Sport วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของการประกอบหน้าไม้ Mamba แต่ว่ามันต่างจากรุ่นธรรมดาก็คือว่ามีพานท้ายยาวมาเป็นสต็อกนะครับ ซึ่งสามารถปรับสั้นยาวได้ โดยที่เขาเรียกเป็นโค้ดมาจากโรงงานว่า Mamba Plus หรือ Mamba บวกนะครับ คือบวกความยาวของพานท้ายเพิ่มเข้ามาจากที่เป็นกริปมือด้ามสั้นธรรมดานะครับ หน้าไม้พวกนี้มีขายกันทั้งในเอเชียและในยุโรปนะครับ ก็ตั้งชื่อแตกต่างกันออกไปตามผู้จัดจำหน่ายต่างๆ สั้นมั่งยาวมั่งอะไรมั่งก็ตั้งกันไปครับ แต่ว่าของเราเราก็เรียกตามโค้ดที่ทางโรงงานให้มา แล้วก็เออมันก็กระชับดีด้วยครับในการทำงานของพวกเรานะครับ ทีนี้เราจะมา unbox เปิดกล่องกันดูว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับสำหรับเจ้า Mamba Plus ตัวนี้นะครับ ตัวนี้บอกก่อนว่าไม่ใช่ตัว Reverse นะครับ มันมีทั้งธรรมดาและ Reverse นะครับ ซึ่งถ้า Reverse เนี่ยทางเราก็จะใส่รหัส R เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ grip มือทั้งหน้าหลังนะครับ ด้านหลังคงไม่ใช่แค่ grip มือแต่ว่าจะเป็นในส่วนของสต็อกหรือพันท้ายมาเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Plus นะครับ เหมือนเดิมครับ แกะออกมาก็ต้องมีตัวหน้าไม้ครับ และทุกรุ่นของ Mamba นะครับ เอกลักษณ์ของเขาอย่างหนึ่งก็คือเจ้าน็อตหกตัวนี้นะครับ รวมถึงตัวด้านหน้าด้วยเป็นเจ็ดตัวนะครับ ก็จะมีในในในส่วนที่ว่าไขมาโดยที่ใส่มาเฉยๆครับ ไม่ได้แน่นหนาอะไร พร้อมที่ให้เราถอดใส่ เหมือนเดิมครับทุกรุ่นสำหรับ Mamba ด้านท้ายหรือ grip มือหรือสต็อกหรือพันท้ายก็แล้วแต่น็อตสามตัวนี้ครับ จะมีมาให้นะครับ เราก็ต้องนำมันออกนะครับ ผมก็ต้องหาที่วางไว้ก่อนแล้วครับ จะได้ตรวจของกันให้ครบถ้วน อันนี้คือ grip มือหน้านะครับ ระวังนะครับน็อตพวกนี้ตัวเล็กมาก ก็เคยรีวิวหรือทำให้ดูกันไปหลายครั้งแล้ว แต่ว่าสำหรับท่านที่เพิ่งซื้อไปหรือว่าต้องประกอบเนี่ย เราก็ทำรวมคลิปในแต่ละรุ่นเอาไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างตัวนี้ก็ตัวหน้าไม้แล้วก็เอาออกมานะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ตัวโกลหรือตัวขึ้นสายนะครับ พร้อมประแจแล้วก็น็อตสำรองเล็กๆน้อยๆนะครับสี่ตัวที่เขามีมาให้นะครับนะครับ ชุดนี้นะครับ วางไว้ก่อนครับสำหรับรุ่นนี้ลูกดอกหนอกจะเป็นหนอกแบบ crossbow หนอกนะครับ จะไม่ใช่เหมือนหนอกของรุ่น magazine นะครับ ซึ่งการใช้ลูกดอกรวมถึงหนอกท้ายเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ใช้กันให้ถูกรุ่นถูกฝาถูกตัวนะครับ อย่าให้มันผิดเพี้ยนไปนะครับ ดอกมาแล้วครับ ครับ แล้วก็ที่สำคัญพระเอกของรุ่นนี้ก็คือเรื่องของพานท้าย ซึ่งมีทั้งท้าย L รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ท้ายแบบรุ่นเก่า ที่เรียกกันว่าท้ายเครมหรือท้าย เอ็ม โฟร์ แล้วแต่ชอบครับ ชอบตัวไหนก็ เลือกซื้อตัวนั้นไป แต่สำหรับท่านที่สอบถามมาเกี่ยวกับรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นสต็อก L คล้ายๆปืนเดย่าของผมนะครับ แต่ว่า ตัวนี้เขาจะมีขนาดเล็กตามสัดส่วนของอุปกรณ์นะครับ ครับ ผมเอาพันท้ายออกมา ก็จะไม่เหลืออะไรแล้วครับ สำหรับแมมบ้าเนี่ยในเรื่องของไกเนี่ยก็ผมเคยอธิบายให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าเขามี ขนาดค่อนข้างเล็ก แล้วก็เป็นอะไรที่ ชำรุดเสียหายง่ายนะครับ ในการขนส่งโดยที่ไม่มีไอ้เจ้าสต็อกหรือ grip เนี่ยคุมมานะครับ มันก็ไม่มีเขาเรียกว่าโก่งไกอะครับ ก็จะมีเรื่องของท่อนะครับ ใน packaging ที่เขาจะลองมาให้เลย จะยุบจะอะไรก็แล้วแต่ไอ้เจ้าไกตัวนี้มันจะไม่หัก ก็แนะนำว่าสำหรับ packaging นะครับ ให้เอ่อเก็บไว้ให้ดี ถ้ามีการจะต้องหนึ่งส่งมาซ่อมก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ย แพ็คมาให้มันถูกต้องมันก็จะไม่ชำรุดเสียหายนะครับ ทีนี้หลังจากเรา unbox หรือเปิดทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยครับ ครับ เหมือนทุกครั้งที่เราได้สาธิตวิธีการประกอบหลังจาก unbox แล้วเนี่ย ในส่วนของการประกอบหน้าไม้เนี่ยนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าถ้ามี packaging ที่เป็นโฟมหรือวัสดุรองรับที่มันสามารถรับแรงกระแทกอะไรต่างๆ ได้ก็ให้นำมาใช้ครับ แต่สำหรับรุ่น Mamba เนี่ยนะครับ packaging ของเขาจะมีแค่กล่องกระดาษนะครับ เราจึงต้องหาวัสดุเช่น เบาะฟองน้ำหรือผ้าปูโต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่พรมเพลิมที่มัน สามารถรองรับตัวอุปกรณ์ของเราได้เนี่ยมาลองในส่วนที่เราจะประกอบกันนะครับ เพื่อไม่ให้มันมีรอยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำให้เราไม่สบายใจอะครับ ผมจะเริ่มจากน็อตสามตัวที่ผมถอดออกมาเมื่อสักครู่นะครับ ผมจะประกอบเจ้าสต็อกเข้าไปก่อนเลยนะครับ ทำไมผมถึงต้องประกอบสต็อกก่อนทุกครั้ง เพราะว่าส่วนบอบบางคือไกเนี่ยจะได้รับการ cover จากกล่องไกทันทีนะครับ พอเราวางลงไปจะเห็นว่ามันสะดุดติดขัดอยู่นิดหน่อยนะครับ ตัวขึ้นสายดึงถอยหลังไปนิดนึง มันจะช่วยให้อะไรๆเนี่ยมันทำงานง่ายขึ้นครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาก็มีประแจมาให้สองตัวทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ในการประกอบเนี่ยใช้แค่ประแจตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาละครับ เราจะมาเริ่มกันเลย ผมก็จะเริ่มจากน็อตตัวล่างก่อนนะครับ ตัวกลางนะครับ ซึ่งเวลาเราประกอบเสร็จแล้วใช้งานเนี่ยมันจะอยู่ล่างสุดนะฮะ อยู่ที่หน้ากรงไก ผมก็หมุนลงไปด้วยประแจนะครับ ให้มันเอาแค่พออยู่นะครับ ไม่ได้ตึงมือตึงอะไรกันในขณะนี้นะครับ ให้น็อตมันเข้าที่เข้าทางมันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องน้ำหนักที่จะลงกันนะครับ ซ้ายขวาด้านข้างนะครับ ผมก็จะเริ่มประกอบเข้าไปทีละตัว โดยที่ประกอบให้ง่ายก็เอาน็อตมันใส่กับประแจแบบนี้ครับ นะครับ มันก็มีอะไรที่ช่วยเราหมุนให้ง่ายๆแล้วครับ รู้สึกจะมีจิกโกซาวนะครับ ที่ขาขวาผมตอนนี้มีผึ้งอยู่ตัวหนึ่ง หลังจากประกอบข้างขวาไปแล้วตามที่ท่านเห็นนะครับ ผมก็จะมาประกอบข้างซ้าย ย้ำนะครับว่าผมยังไม่ได้ไขอะไรตึงมือเอาแค่พออยู่ ในการหมุนลงไปกับการใช้งานเกลียวพวกนี้ ลองหมุนดูนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันไขยากไขอะไรเนี่ยถอยออกมาแล้วหมุนเข้าไปใหม่ครับ เพราะมันอาจจะเกิดการปีนเกลียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันไม่ดีเลยครับ ถ้าเราจะไปต่อถอยออกมาครับ เนี่ยพอผมหมุนได้คล่องแล้วหมุนลงไปก็แค่นั้นเองครับ ทีนี้จะมาเริ่มการตึงมือกันนะครับ หรือการกวดน็อตกวดแค่พอตึงมือในระดับของขนาดน็อตนะครับ ถามผมผมว่าประมาณสักการปิดขวดน้ำดื่มอะไรแค่นั้นเองครับ ใช้แรงประมาณนั้นนะครับ อย่าไปออกแรงอะไรมาก มันไม่ใช่ช่วงล่างรถสิบล้อหรือรถกระบะนะครับ โอเคครับ เนี่ย ผมหมุนแค่นี้ อยู่แล้ว ซึ่งก็ทักกันไว้หลายครั้ง เตือนกันไว้หลายหนว่า ถ้าหมุนแล้วมันไม่แน่นพอเนี่ยเราก็หมุนใหม่ได้นะครับ วันหลังก็เออให้มันตึงกว่านี้หน่อย แต่ถ้าตึงเกินไปจนขนาดที่เรียกว่าเกลียวรูดหรืออะไรอย่างเงี้ย งานเข้านะครับ สองตัวแล้วครับ ตัวที่สามจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ผมหมุนลงไปรู้สึกว่าต้องใช้แรงเพิ่มอีกนิดนึง ผมก็สลับประแจมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วใช้ด้ามที่ยาวเนี่ยออกแรง พอแล้วครับสังเกตผมใช้นิ้วเพียงนิ้วเดียวเนี่ยดันเนี่ยพอแล้วครับ นะครับ พอไอ้เจ้าประแจนี่มันเริ่มแบบสะท้านอะไรเงี้ยโค้งเงี้ย หรือเป็นสปริงแล้วเนี่ยมันเริ่มแน่นแล้วนะครับ ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมาย เนี่ยครับแค่นี้เองนะครับ เอาละทีนี้เราจะมาดูด้านหน้ากัน ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะมีน็อตสำหรับกริปมืออีกสามตัว และน็อตสำหรับโกลนเท้าที่ใช้เหยียบเวลาขึ้นสายอีกหนึ่งตัวนะครับ ผมจะเริ่มทีละชุดนะครับ เริ่มจากการถอดสามตัวออกก่อนนะครับ สังเกตว่าน็อตที่เขาใส่มาให้เราหลวมๆเนี่ยจะมีจระบี สีขาวหล่อลื่นมาเพื่อ ให้เราใส่ถอดง่ายขึ้นก็เรื่องหนึ่งแล้วก็ ผมว่าในเรื่องของการป้องกันสนิมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาก็มีใส่มาให้เราแล้ว นะครับ เราก็แค่ถอดใส่แค่นั้นเอง นะครับ ผมถอดมาวางไว้สามตัว แล้วผมก็เอาเจ้ากริปมือใส่ ซึ่งเจ้ากริปมือเนี่ยมันก็จะมีรูสามรูที่พอดีกันนะครับ โดยที่ร่องที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ เราก็วางไว้ตรงกลางนะครับ แมมบ้าประกอบอย่างนี้ทุกรุ่นนะครับ ผมบอกให้เลยนะครับ ผมก็จะเอ่อถ้าไม่หัวท้ายก่อน ผมก็จะตรงกลางก่อน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเล่นหัวท้ายกันก่อน อย่าลืมนะครับ ว่าไม่มีการไขแน่นหรือตึงมืออะไรในในขั้นตอนนี้นะครับ ครับ ตอนนี้รู้สึกจิ๊กโกยังอยู่ครับ เนี่ยผมขายไปแค่พอเอ่ออยู่แค่นั้นเองนะครับยังไม่ได้แน่นไม่ได้อะไรเลย นะครับ ก็ มาถึงตัวท้าย เนี่ยครับถ้าเราไขตึงบางทีเนี่ยพอเรามาไขน็อตอีกตัวเนี่ยปรากฏว่าไขไม่เข้าฝืดขาดโน่นนี่นั่นเพราะมันตึงไปฝั่งหนึ่งแล้วอ่ะมันเอียงไปแล้วอะครับพูดอย่างนี้ดีกว่าเข้าใจกันง่ายๆให้มันพออยู่แค่นี้พอครับ แล้วผมก็จะใส่ตัวที่สามคือตัวกลางเลย นะครับ นี้ผมจะมาเริ่มตึงมือจากตัวกลางเลยแล้วกันครับตัวสุดท้ายที่ผมใส่เนี่ยนะครับ พอแล้วครับเอาแค่พออยู่ครับ เนี่ยครับนิ้วเดียวนะครับเห็นว่ามันเริ่มเป็นสปริงเด้งแล้วเนี่ยมันเริ่มแน่นแล้วนะครับไม่ต้องไปอัดอะไรมันมากมายครับ ไม่แน่นวันหลังไขให้แน่นได้นะครับย้ำครับแต่ถ้าเกิดรูด ก็เป็นอีกเรื่องแล้วครับขั้นตอนมันจะ มีการซ่อมมีการอะไรวุ่นวายแล้วครับ พวกนี้จะเป็นเกลียวละเอียดนะครับเป็นเกลียวมิลนะครับ จะไม่ใช่เกลียวหยาบหรือเกลียวปล่อยที่ใช้กับงาน วัสดุเช่นไฟเบอร์หรือว่า พวกไม้พวกอะไรนะครับ พวกนั้นเนี่ยอย่างของ เทน Point ที่เวลาผมต้องผ่าห้องเครื่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้ำหนักในการไขในการถอดนะครับจะต้องเสมอนะครับโดยที่ตัวที่เป็นเกลียวเกลียวปล่อยนะครับมันจะใช้น้ำหนักในการถอดใส่มากกว่าตัวที่เป็นเกลียวละเอียดหรือว่าเกลียวมิลนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการมีสูตรอะไรที่เราใช้ดูแลให้ลูกค้ากันมาก็ เอ่อ นานพอสมควรแล้ว ห้องเครื่องห้องเกียร์นี่ผ่าไปหลายตัวนะครับเล่นกันไม่ เอ่อระมัดระวังมันก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้นะครับ ไม่ระมัดระวังก็เรื่องหนึ่งเล่นผิดวิธีนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรครับน็อตตัวเดียวหมุนลงไป นะครับ ให้รูให้ร่องมันตรงกับที่เขาออกแบบมานะครับโดยที่จะมีสองรูของตัวโกลนเนี่ย จะไปครอบเจ้าหัวน็อต ที่เขาไขไว้แล้วสองตัวเนี่ยนะครับ แล้วก็เหลือรูตรงกลางเป็นเกลียวให้เราเอาไว้ใส่เจ้าตัวโกลนตัวนี้นะครับ โอเคครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ หลังจากที่ประกอบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ลูกอะไร เดี๋ยวผมจะมาทดสอบการขึ้นสายลดสายแล้วก็บรรจุลูกให้ดูกันนะครับ สำหรับเจ้า Mamba Plus ตัวนี้มีทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น Reverse นะครับ รวมถึงพันท้ายเนี่ย ถ้ารุ่นธรรมดารู้สึกว่าจะมีพันท้ายแบบ เครนหรือ เอ็ม โฟร์ เฉียงๆนี้มานะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Reverse เนี่ยนะครับ จะไม่มีนะครับ Reverse จะมีเฉพาะพันท้าย L อย่างเดียว เท่าที่สั่งเข้ามาแล้วเขาผลิตมาให้เราในตอนนี้นะครับ อ้าวพี่แล้วถ้าผมอยากได้ Reverse แต่ว่าเป็นพานท้ายแบบ plain คุยกันครับ ถ้ามีของก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ แต่โดยทั่วไปโรงงานจะผลิตมาตามที่ได้แจ้งให้ทราบ เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะออกก่อนแล้วก็จะขึ้นสายดูกันครับ เรียบร้อยครับ การประกอบของผม Mamba Plus ปรับให้พอดีกับสรีระของเรานะครับ อย่างของผมเนี่ยพอมาสุดแล้วผมถอยกลับคลิกหนึ่ง นะครับ ผมก็จะจำนิ้วของผมไว้ ถ้าใส่กล้องใส่อะไรแล้ว รับรองนะครับสำหรับส่วนตัวผมแล้วเบอร์นี้พอดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นสายลดสายกันดู ครับ หลังจากปรับ ช่วงชักปรับ stroke ของเจ้าตัว พันท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนจะใช้งานเราจะยิงกัน เราก็ต้องมาขึ้นสายกันก่อนนะครับ เริ่มด้วยท่าขึ้นสายที่ ประหยัดแรงที่สุดนะครับ ผมก็เหยียบเอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ดึงขึ้นมา สังเกตว่า safe เข้าแล้วครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ อีกเนี่ยนะครับ ซ้ายขวานะครับ อยู่ตามตำแหน่งของเขานะครับ แล้วก็ป้อนลูกเข้าไปให้สุดนะครับ เพื่อจะทำการยิง ก่อนยิงนะครับ เราก็ต้องปลด safe ก่อนนะครับ ปลด safe แล้วเราค่อยยิงไปเหมือนที่ผมเคยยิงให้ดู แต่ว่าเอ่อในช็อตนี้เราคงยังไม่ต้องยิงกัน ไว้มีช็อตยิงหรือคลิปยิงค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง เบื้องต้นนะครับ เจ้าตัวนี้คลิปเนี่ยจับมาเนี่ย ก็เพื่อไม่ให้เจ้านิ้วโป้งหรืออะไรของเราเนี่ยขึ้นมาขวางนะครับ ในส่วนของสายที่จะฟาดมา ทีนี้เราไม่ยิงนะครับ เราจะเอาลูกออก นะครับ ก็ออกนะครับ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการลดสายกัน นะครับ แน่นอนครับ การลดสายต้องมีการลั่นไก ย่อมต้องมีการปลด safe นะครับ ไม่งั้นเราคงลั่นไกไม่ได้ แต่ก่อนที่เราจะลั่นไกออกไปเพื่อลดสายเนี่ย ดึงตัวนี้ขึ้นมาก่อนครับ นะครับ ในการลดสายหลังจากเราเหนี่ยวไกแล้ว เราจะใช้ตัวนี้พยุงสายไม่ฟาดกลับไปทีเดียว แค่นี้เองครับการลดสายสำหรับหน้าไม้รุ่นนี้ คงจะพอเอ่อเป็นวิธีให้ใช้งานกันได้แล้วนะครับ มีอะไรไม่เข้าใจก็ติดต่อมาครับ สั่งซื้อสินค้าก็ติดต่อฝ่ายขายของเราได้เลยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม